สวัสดีค่ะ คุณม่อนค่ะ
ค่ะทองคำนะคะในช่วงต้นต้นสัปดาห์ตรงนี้นะคะเห็นว่าสัปดาห์นี้มีเรื่องราวต้องตามกันเยอะเลยใช่ไหมคะ
สัปดาห์นี้มีให้ตื่นเต้นมีให้ลุ้นเยอะค่ะ
ค่ะค่ะแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เช้าตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยประมาณสักตีห้าจนถึงหกโมงเจ็ดโมงเช้านี่ก็จะ
ค่ะ
ลุ้นระทึกแกว่งประมาณสักยี่สิบเหรียญในช่วงสั้นๆนะนะคะ
ค่ะ
แต่พอหลังจาก จบก็เริ่มสงบลงก็มาอยู่แถวประมาณสัก รับแถวพันหกร้อย ห้าต่ำสุด
อ้าวสายสายหลุดนะคะ ค่ะลองต่อไปที่เบอร์ที่โต๊ะดูนะคะถ้าไม่สามารถติดต่อทางด้านมือถือได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เองนะคะฝนตกฟ้าร้องกระหน่ำกันมากๆนะคะในย่านบริเวณสีลมกับสาทรในช่วงนี้นะคะค่ะก็อาจจะ ติดต่อขัดข้องไปสักระยะหนึ่งนะคะสำหรับทางด้านการขึ้นลงของทองคำจาก YLG นะคะค่ะหลังจากที่ได้มีผลการเลือกตั้งของกรีซเรียบร้อยนั่นเองนะคะทองคำก็มีการเด้งดึงเด้งดึงแล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิมคืนนะคะตอนนี้นะคะสำหรับ Gold Spot เองนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม เหรียญต่อออนซ์นะคะส่วนทางด้าน COMEX Gold นะคะก็เคลื่อนไหวใกล้ๆกันคือ หนึ่งพันหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ เหรียญต่อออนซ์นะคะก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในช่วงนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะพี่พี่ดาค่ะต่อค่ะ
ค่ะไปทำโลอยู่พันหกร้อยหก ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ไปทำไฮอยู่พันหกร้อยสามสิบซึ่งซึ่งก็เช้ามากนักลงทุนคงยังไม่ตื่นกัน
ค่ะ ตื่น
แต่ก็คือตลาดเอ่อญี่ปุ่นน่าจะเป็นตลาดที่เริ่มกับตลาดจีนนะคะ
ค่ะ
เริ่มเทรดกันก่อนตอนเช้าๆ เสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากตลาดบ้านเราเปิดก็ตลาดก็นิ่งมาตลอด มีลงมานิดหน่อยแกว่งอยู่ไม่ไม่ถึงสิบเหรียญแต่เราเชื่อว่าถึงจะมีข่าวดีของทางโซนกรีกทำให้ยูโรแข็งขึ้น แต่ก็คงไม่มีนัยยะสำคัญเท่ากับที่นักลงทุนเนี่ยรอคอยการประชุมของเฟด เอ่อ เอฟ โอ เอ็ม ซี ว่าจะมีการประกาศนโยบายทางการเงินเนี่ยวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตามเวลาบ้านเราอะนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีให้ลุ้นระทึกว่ามีโอกาสที่จะมีการประกาศ คิว อี สาม หรือว่ามีโอกาสที่จะประกาศเป็นการต่อ Operation Twist นั้นลงทุนก็ต้องจับตามอง เพราะว่าทั้งสองอันเป็นคนละขั้ว ประกาศ เอ่อ คิว อี สาม ทองคำมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้น แต่ถ้าประกาศเป็น Operation Twist เนี่ย ทองคำก็อาจจะดิ่งลงก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่นักลงทุนต้องจับตามองอะค่ะ
แต่ถ้าไม่ประกาศอะไรออกมาเลยล่ะคะ โอ้ไม่สบายอีกท่านหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะโทษค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ประกาศอะไรเลยเนี่ยก็เชื่อว่าทองคำน่าจะย่อแต่อาจจะย่อน้อยกว่าการประกาศ Operation Twist ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็มันมีหลายตัวนะคะ อย่างวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ก็จะมีการประชุมของ จี ยี่สิบ ซึ่งอาจจะเป็นนโยบายทางการเงินของทางซีกยุโรป
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีมาตรการต่างๆเข้ามาช่วยหลายๆประเทศที่มีปัญหาเรื่องการเงินการคลัง แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง จะเป็นการประชุมของกระทรวงการคลังของยุโรป อีโคฟิน ก็อาจจะเป็นนโยบายทางทางด้านการเงินของซีกยุโรปเหมือนกันหลังจากกรีกได้เอ่อรัฐบาลชุดใหม่แล้ว แล้วก็จะมีนโยบายยังไงจะรัดยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คงจะต้องติดตาม แต่ดิฉันก็เชื่อว่าตัวหลักๆที่จะทำให้ทองคำเอ่อเหวี่ยงมากๆ น่าจะเป็นวันช่วง เอฟ โอ เอ็ม ซี มากกว่าค่ะ
ค่ะก็ช่วงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
กลางสัปดาห์เลยนะคะ
กลางสัปดาห์ค่ะ
ถ้างั้นกลยุทธ์การลงทุนตอนนี้ต้องทำแบบไหนคะ
ย่อก็ให้ซื้อแต่ถ้าก่อนถึงสมมุติว่าวันนี้จากวันนี้ไปจนถึงวันพุธในเมื่อ F F ยัง M เอ็ม ซี ยังไม่ได้ประกาศเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าทองคำน่าจะเหวี่ยงอยู่ในกรอบก็ยังคงลงทุนในกรอบได้แต่พอถึงวันที่ เอฟ โอ เอ็ม ซี ประกาศเนี่ยดิฉันแนะนำให้นักลงทุนที่รับความเสี่ยงไม่ได้เลยเนี่ยปิด position ให้หมดแล้วคอยแต่นักลงนักลงทุนที่อยากจะลุ้นก็คือประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอเพราะว่าโอกาสที่จะชี้ไปสอง direction เนี่ยมันมีค่อนข้างสูงหรือนักลงทุนที่อยากลุ้นจริงๆก็รอจน เอฟ โอ เอ็ม ซี ประกาศออกมาแล้วแล้วก็มีแนวโน้มชัดเจนว่าจะมี คิว อี สาม หรือมีแนวโน้มชัดเจนว่าจะเป็นต่อต่อ Operation Twist หรือไม่ประกาศอะไรเลยเนี่ยก็จะมีแนวทางในการลงทุนถ้าเป็นประกาศ คิว อี สาม ก็อาจจะ follow buy หรือว่าถ้าเป็นประกาศตัวอื่นไปก็อาจจะคอยดูสถานการณ์ว่าย่อสุดที่เท่าไหร่แล้วค่อย follow buy ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็ถอยถอยมาหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ คือคือแล้วเนี่ยอย่างประประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นครั้งที่แล้ว
อืม
คิว อี สาม ก็จะมีการดีดขึ้นประมาณร้อยเอ่อ คิว อี หนึ่งกับสองเนี่ยทองคำก็จะดีดขึ้นประมาณร้อย สองร้อยเหรียญหรือการประกาศ Operation Twist ครั้งที่แล้วแต่ด้วยความที่ครั้งที่แล้วที่ประกาศเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเพราะฉะนั้นการย่อก็ค่อนข้างรุนแรงคือย่อประมาณสองร้อยเหรียญสองวันติดกันแต่วันนี้ด้วยความที่ราคาทองคำมันก็อยู่ค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเราก็ประเมินไว้ว่าอาจจะมีการแกว่งขึ้นร้อยหรือลงร้อยหรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นนะคะ
อืมค่ะก็ก็ ครึ่งครึ่งจากรอบที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
อืมค่ะค่ะกรอบก็เลยยังยังไม่ได้ระบุชัดเจนสำหรับสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะหรือว่ามีกรอบไว้แล้วคะ
คือถ้าเป็นกรอบก่อนที่จะถึงการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟดเนี่ยนะคะเรามองไว้ว่าแนวรับเนี่ยน่าจะอยู่ที่ พันหกร้อย เอ่อ พันหกร้อยห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับที่หนึ่ง รับที่สองอยู่ที่ พันห้าร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับที่สอง ส่วนเอ่อแนวต้านเนี่ยต้านแรกอยู่ พันหกร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ต้านที่สองอยู่ที่ พันหกร้อยสี่สิบ แต่ถ้าหลังประกาศเราเชื่อโอกาสที่จะไปแตะแถว พันหกร้อยเก้าสิบ ถ้าเป็นแนวต้านหรือแนวรับเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อมาถึง พันห้าร้อยสี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะ
ค่ะก็เป็นกรอบที่ทางด้านนักลงทุนสามารถเกาะติดตามการเคลื่อนไหวของราคาทองได้นะคะ
ค่ะ
เอ๊ะทองตอนนี้ก็ค่อยๆแผ่วๆนะคะ
ก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีแรงซื้อเท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกก็คือนักลงทุนโดยส่วนใหญ่คงจะต้องจับตามองจนถึงวัน
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นว่าถ้ามีสถานการณ์อย่างถ้าประกาศประชุม จี ยี่สิบ มีแนวโน้มในทางทิศทางที่ดี ยูโรแข็งขึ้น ทองก็อาจจะมี follow บ้าง แต่ก็คิดว่าการแกว่งคงไม่ได้ไม่ได้มากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะอยู่ในกรอบแคบๆค่ะ
<laughs> ได้ค่ะเป็นต้นสัปดาห์ตามหลายเรื่องขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะข้อมูล